สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป่นเห็ดเข็มทองค่ะ กินกับผักลวกผักสดเนาะค่ะ พริกคั่ว หอมคั่ว กระเทียมคั่วค่ะ เห็ดเข็มทองมื้อนี้สิป่นปลา แล้วก็ลวกผักคะน้าฮ่องกงค่ะ กินกับป่นปลา คั่วพริกป่นเห็ดค่ะ ขาดบ่ได้ก็คืออาหารบ้านเฮานะคะ อันนี้คือลวกเห็ดเข็มทองค่ะ ลวกก่อนถึงจะเอาไปตำใส่พริก พริกที่คั่วนี่ค่ะ ปลาทูจี่กระทะเอาค่ะ น้ำปลาร้าก็ต้มเอาใส่น้ำอันนี้เอา เห็ดเข็มทองลวกแล้วค่ะ นี่คือปลาทูที่แกะแล้วที่เอาไปจี่ในกระทะ คนอีสาน เวลาทำกับข้าวก็มีแต่ป่น ป่น ป่น เห็ดก็ป่น ปลาก็ป่น โอ้ หอม เป็นตากินกับข้าวเหนียวแซ่บ แต่ว่ามันหอมไหม หอมคือป่นบ้านเฮาอะ นึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะมื้อนี้ กินกับป่นเห็ดเข็มทอง หอมหอม มันหอมปลาทู ปลาทูที่เอาไปจี่ เอาไปจี่ใส่กระทะเทฟลอนน่ะ มันหอม ถ้าเป็นปลาทูต้มมันก็บ่หอมดอก อันนี้มันเป็นปลาทูจี่ ปลาทูย่างมันหอม ใส่ต้นหอมหน่อย สูตรบ้านเฮาอีสานแซ่บนัว แซ่บๆ นัวๆ กินกับข้าวเหนียว ใส่ฮอดผักอีตู่พุ้นละแหม ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ คนอีสานพูดกันเนี่ย เวลาพูดก็พูดภาษาอีสาน คนไม่รู้ภาษาก็ เขาเรียกว่าป่นปลาทูค่ะ ป่นเห็ดเข็มทอง ต้องใส่มะนาวถึงจะอร่อย เห็ดเข็มทองตำบ่แหลกดอก ป่นเห็ดเข็มทองค่ะ เห็นซีดๆ อย่างนี้เผ็ดอยู่นะคะ ป่นเห็ดเข็มทอง ใส่ปลาทู ใส่น้ำปลาร้า แซ่บๆ นัวๆ ค่ะ มีแตงกวา ถั่วฝักยาว ผักกาดขาวค่ะ กินกับผักสดผักลวกเนาะค่ะ ก็จบคลิปไปแค่นี้แล้วเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คนทุ่งกุลาเนาะค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ